พริกช่อลูกผสมเผ็ดคัก ช่อหนึ่งมีอยู่ดอกหกเจ็ดหน่วยค่ะ อย่างต่ำ อย่างหลายก็เกือบๆ 10 พู้นเด้นี่ค่ะ เห็นบ่ เด็ดออกไปเลยค่ะ ผู้ใดปลูกบักพริกแล้วบ่ติดดอกติดหน่วยนี่ ด้านล่างนี่เอาให้มัน สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาแกล้งพริกค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยเป็นแน่นอ ปลูกพริกแล้วพริกบ่ติดดอก บ่ออกผลค่ะ มีแต่ใบดกเต็มต้นอยู่ เบิ่งว่าบ่ออกมีอยู่หน่วยหนึ่งค่ะ พริกต้นนี้ที่บุ๋มได้แยกลง แยกออกจากกระถางค่ะ แล้วเอามาปลูก สาเหตุของเขาก็คือ ที่บุ๋มจะมาเฮ็ดคือเขาบ่ติดดอกบ่ออกหน่วยเลยค่ะ มีแต่ใบ ถ้าเป็นเกษตรหรือว่าชาวสวนเพิ่นจะเอิ้นพริกเฝือใบเนาะค่ะ หรือว่าพริกบ้าใบเนี่ยค่ะ ถ้าใบหลายๆ เขาก็จะบ่ติดดอกออกผลเลยเด้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาแกล้งพริก บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะ แกล้งพริกโดยวิธีธรรมชาติค่ะ โดยที่เราจะเด็ดใบค่ะ เด็ดใบออก นี่เป็นพริกที่ดูแลบ่ต่อเนื่องค่ะ ดูแลบ่ต่อเนื่อง บุ๋มปลูกไว้บุ๋มก็บ่ได้มาบำรุงเขาเลยเด้ค่ะ แค่มารดน้ำ รดนั่นรดนี่ให้ รดน้ำก็บ่แม่นว่ารดน้ำรดปุ๋ย ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ บ่แม่นว่ามันจะติดเลยเด้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือมันตอนบุ๋มแยกออกนะ เขาใหญ่แล้วเนาะ แยกออกใหญ่แล้ว เนี่ย ถ้าแยกมันก็แยกตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนที่ยังบ่ทันได้เด็ด เดี๋ยวบุ๋มจะมาเด็ดก่อน อากาศก็หนาวเด้ค่ะ อากาศหนาวพริกก็บ่อยากออกดอก บ่อยากออกดอก บ่อยากออกหน่วย เดี๋ยวบุ๋มจะพามาแกล้งพริกค่ะ มาเบิ่งวิธีแกล้งพริกของบุ๋ม จะสำเร็จบ่ต้นนี่ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดพร้อมกัน แล้วบุ๋มจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะอัปเดตต้นนี้ให้เบิ่ง วิธีแกล้งพริกของเฮาค่ะ บุ๋มก็จะเด็ดใบออก เด็ดใบด้านล่างออก ออกประมาณ 50-60% ค่ะ ออกหมด คล้ายๆต้นทางนี้ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาเบิ่ง ทางนี้ก็เด็ดออกไปเลย นี่คือเขาอยากออกอยู่เด้เนี่ยค่ะ เนี่ย พริกบ้าใบ คือบักพริกเวลาเฮาบำรุงอะค่ะ ใบเฮาก็จะงาม ใบจะเขียว ใบจะงาม เวลาเฮาใส่ปุ๋ยที่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังหลายๆนะ ปุ๋ยคอกหรือว่าเฮาบำรุงให้ฮอร์โมนฮอหยังเนาะค่ะ ใบของเฮาก็จะเขียวงามเด้ค่ะพี่น้อง ใบเขียวงาม ต้นก็สิบ่แข็งแรง ใบก็จะอวบจะใหญ่จั่งซี้ เขาก็บ่ติดดอกออกผลให้ งามซื่อๆ แต่ว่าบ่ติดดอกออกผลค่ะ คือเฮาดูแลแบบบ่ถูกวิธีจั่งซี้นะคะ เนี่ย มาแกล้งเลย เอาออก เด็ดออกหมดเลยค่ะ ใบใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวมาคอยเบิ่งว่าเขาจะติดดอกบ่ อันนี้ก็เอาออกหมดเลย เป็นบักพริกช่อค่ะ บักพริกช่อลูกผสม พริกช่อลูกผสม เด็ดออกก่อน การเด็ดใบออกนี่ก็เป็นวิธีการกระตุ้นเพื่อที่จะให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็เร่งในการติดดอกออกผลค่ะ เร่งสร้างลำต้นให้แข็งแรง รูดออกไปเลยบุ๋ม กรรไกรจักอยู่ไส ดอกว่าจะเอากรรไกรมาตัด ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้อง พริกก็ออกดอกช้า พริกต้นนี่นะ พริกต้นนี่ย้ายลงใหม่เด้นี่ ย้ายออกมาจากในกระถาง เนี่ย เด็ดออก เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาจะให้ดอกบ่ พอบุ๋มเด็ดออกแล้ว เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อ ถ้าเกิดฝนบ่ตก บุ๋มจะมาบำรุงค่ะ บำรุงฉีดพ่นทางใบ ให้ปุ๋ยเร่งก่อนค่ะ ถามว่าให้ปุ๋ยทางรากพอเพียงพอบ่ บ่เพียงพอค่ะ เฮาก็ต้องให้ทางใบพร้อม ให้ปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยทางดอก ฉีดพ่นทางใบค่ะ พืชของเฮามันก็สิได้รับสารอาหารได้โดยตรงเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี่ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวบุ๋มอัปเดตให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเฮาเด็ดใบเด็ดหยังออกแล้ว เขาก็จะได้เหมือนต้นนี่ ใบก็สิโล่งๆ ก็จะมีแต่หน่วยเนี่ยค่ะ เห็นบ่นี่ จับหน่วยใบโล่งเลยนี่ ด้านล่างบ่มีใบเลยค่ะ เบิ่งทางนี้ พริกช่อ พริกช่อออกนอกฤดู หน่วยก็สิบ่ค่อยงามดอก มันหนาวค่ะ นี่เด็ดออกก่อน ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ บักพริกบุ๋มมันล้นคลังล่ะค่ะ ล้นคลังแล้ว บ่อึดบ่อยากบักพริกกิน มาทางนี้ อัปเดตให้เบิ่งนำก่อนค่ะ พริกช่อลูกผสมเผ็ดคัก ช่อหนึ่งมีอยู่ดอกหกเจ็ดหน่วยนี่ค่ะ อย่างต่ำ อย่างหลายก็เกือบ 10 พู้นเด้เนี่ยค่ะ นี่เห็นบ่ นี่ ดก เด็ดออกไปเลยค่ะ ผู้ใดปลูกบักพริกแล้วบ่ติดดอกติดหน่วยนี่ ด้านล่างนี่เอาให้มันโล่งๆไปเลย ของเฮาก็ปลูกเป็นอินทรีย์ เฮาก็ต้องพวกเลียนแบบธรรมชาติค่ะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาติ การดูแลก็ธรรมชาติ มีหยังก็ใส่เข้าไปโลดพี่น้อง ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังฉีดพ่น เอาไปหมัก ผู้ใดมีปุ๋ยมูลงัว ปุ๋ยมูลเป็ด มูลไก่ เอาไปหมัก หรือว่าไปเฮ็ดเป็นน้ำสกัด มาไว้ฉีดพ่นค่ะ คลิปนี้ผมมาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ผมพามาเฮ็ดซื่อๆ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ผมเคยเฮ็ดคลิปไปหลายเทื่อแล้วเนาะ บักพริกบ้าใบ บักพริกเฝือใบ บ้าใบหลาย ใบหลายมันก็บ่เกิด ก็บ่ติดดอกบ่ออกหน่วย เดี๋ยวมันก็สิติดหน่วยออกมาแบบนี้ หน่วยเรียวๆน้อยๆจั่งซี้ จี้ตำแจ่วเผ็ดตาสวดพู้นเด้ค่ะ ไปกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวผมสิไปหาพรวนดินต่อก่อนบัดนี้ พรวนดินให้พืชให้ผักก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ